สวัสดีคุณเจษฎานะครับและผู้รับชมทุกท่านนะครับ สำหรับงานนี้นะครับจะเป็นการรีวิว งานซ่อมนะครับจานไฟแล้วก็ระบบไฟของ YAMAHA RXS นะครับผม งานนี้นะครับคุณลูกค้าส่งจานไฟมาให้ซ่อมนะครับผม จานไฟเดิมนะชำรุดมานะครับผม นอกจากก็จะมีงานเปลี่ยนคอยแสงนะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนคอยสตาร์ทเปลี่ยนคอยแสง pulser ใหม่นะครับผมแล้วก็พวกสายไฟใหม่นะครับผมแล้วก็ มีงานระบบไฟอื่นๆอีกนะครับงาน สายไฟเมนนะครับผมแล้วก็พร้อมตรวจเช็ค ระบบแสงสว่างนะครับให้มันทำงานได้ปกติ นะครับผม หลังจากที่ซ่อมจานไฟแล้วนะครับก็จะนำชุดนี้นะครับไป test นะครับดูว่า แรงดันไฟหน้าไฟชาร์จเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ test นะครับว่าไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับไฟเบรกต่างๆมันทำงานได้ปกตินะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า สายไฟนะครับ แต่ละปลั๊กเนี่ยที่ผมซ่อมไปให้คุณลูกค้าเนี่ยมันต่ออย่างไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ในหัวกะโหลกไฟหน้าก่อนนะครับ เคสนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวเลขให้นะครับเอาปากกาน้ำมันเขียน ที่ปลั๊กให้อันไหนเป็นปลั๊กพลาสติกผมจะเขียนไว้ให้นะครับ ส่วนอันไหนที่เป็นปลั๊กกลมก็เดี๋ยวลูกค้ารบกวนมาดู ในคลิปวิดีโอนะครับ สายไฟของ Yamaha เขาเนี่ยมันจะ ก็ส่วนใหญ่สายไฟจะเป็นต่อตามสีก็จะถูกต้องนะครับใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูปลั๊กก่อนนะครับปลั๊กหมายเลข1นะครับ ปลั๊กหมายเลข1ตรงนี้นะครับมันจะมีสาย หลักๆคือสายสีเหลืองไฟหน้านะครับผม อันนี้ต่อเข้ากับสวิตช์แฮนด์นะครับผม สวิตช์แฮนด์ ตรงนี้ นะครับ สวิตช์แฮนด์ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งของ Yamaha RX 100 มานะครับผมก็จะ ดูแล้วนะครับดัดแปลงปลั๊กตรง สายไฟเมนดีกว่านะครับจะทำให้ใช้ ไฟท้ายจาก แบตเตอรี่ได้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับลำดับต่อมาหมายเลข2นะครับหมายเลข2หมายเลข2นะครับตรงนี้ หลักๆก็จะมีสายสีฟ้าในเกียร์ว่างนะครับแสดงว่า เป็นของ เรือนไมล์นะครับผม นะครับเสร็จแล้ว หมายเลข3นะครับ เรือนไมล์เหมือนกันนะครับผมเรือนไมล์จะเป็นส่วนของ พวกเตือนไฟเลี้ยวนะครับผม สาเหตุที่ใช้ปลั๊กนะครับเพราะว่าเรือนไมล์เนี่ยลูกค้าเป็นงานใหม่นะครับงานผลิตใหม่เนี่ย รหัสสีสายไฟเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ เขาจะไปอิงรหัสสีสายไฟของ Honda นะครับ ผมก็เลยต้องใช้ปลั๊กดีกว่า มันจะเสียบเข้าได้แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ หมายเลข4นะครับตรงนี้มี สีแดงนะครับ สีน้ำตาลพวกนี้จะเป็นสวิตช์กุญแจ ครับ นะครับผมแล้วก็ที่มีปลั๊กตัวเมียเป็นช่องคู่อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับเขียว ไฟเลี้ยวขวาน้ำตาลไฟเลี้ยวซ้าย ครับ คู่นี้นะครับคู่น้ำตาล กับเขียวคาดเหลืองนะครับตรงนี้เป็นไฟเบรกมือ นะครับผมแล้วก็ กลมตัวเมียอันเดียวที่เป็น น้ำตาลคาดขาว นะครับ อันนี้เป็น มาจาก flasher ไฟเลี้ยวนะครับต่อเข้ากับสวิตช์แฮนด์นะครับ ชมพูนะครับต่อเข้ากับสวิตช์แฮนด์ที่เป็นแตรนะครับ ดำนะครับดำตรงนี้เป็น สาย ground นะครับผม เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูตรง หมายเลข3นะครับ หมายเลข3เรือนไมล์นี่นะครับมันจะมี สีน้ำเงินออกมา1เส้นนะครับอันนี้เป็นเส้นไฟส่องสว่างเรือนไมล์นะครับ ก็ให้ไปต่อกับ เส้น ครับเส้นนี้นะครับ ต่อกับสีน้ำเงินของสวิตช์แฮนด์นะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เวลาเปิดไฟหน้าแล้ว เดินไมล์นะครับมีไฟส่องสว่าง นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ถัดลงมานะครับ ถัดลงมาตรงนี้เป็นแตร นะครับ อันนี้เป็นสีส้มเป็นคอยหัวเทียนนะครับแล้วก็ สี ดำล้วนนะครับกราว ทุกครั้งที่ก่อนจะติดเครื่องนะครับต่อระบบเสร็จก็ จำเป็นต้องลงกราวที่ คอยหัวเทียนให้ครบนะครับไม่งั้นเครื่องท่าน อาจจะไม่ติดนะครับ อันนี้ flasher นะครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อไปให้แบบนี้นะครับส่งไปแบบนี้เลย ครับ ต่อมานะครับหมายเลข6หมายเลข6อันนี้เป็นปลั๊กขึ้นจากจานไฟนะครับผม ครับส่วนเส้นนี้เป็นสายคอยสตาร์ทนะครับดำคาดแดง ดำคาดแดงเป็นคอยสตาร์ทนะครับถัดมาอีกนะครับ นี่เป็น stop ไฟเบรกที่เท้านะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น แผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จ4สาย12โวลต์ หมายเลข9เป็นกระปุก นะครับ 2T นะครับเตือนระดับ 2T ครับ มีหมายเลข7นะครับตรงนี้กล่อง CDI นะครับกล่อง CDI นี้ เช็คแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ แล้วก็ มีอันนี้นะครับ นี่ชุดฟิวส์ที่มีหางปลาแล้วก็มีชุดฟิวส์นะครับหางปลากลม ก็มีชุดฟิวส์นี่แบตเตอรี่นะครับ มาถึงด้านท้ายสุดนะครับผมหมายเลข10นะครับอันนี้ไปไฟท้ายนะครับ แล้วก็2เส้นที่เหลือนะครับเป็นเขียวกับน้ำตาลอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเขียวไฟเลี้ยวขวานะครับ น้ำตาลไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ครบ นะครับผมสำหรับสายไฟเมน นะครับเดี๋ยวเรามาดูปลั๊กของจานไฟนะครับผมจานไฟนี่นะครับ สีฟ้านะครับสีฟ้านี่เป็นเกียร์ว่างนะครับต่อเข้ากับสวิตช์เกียร์ว่างที่เครื่องยนต์นะครับตรง นะครับมาปลั๊กนี้ปลั๊กอันนี้ต่อเข้ากับ สายไฟเมนนะครับ แล้วก็ มันจะมีนะครับเดี๋ยวต้องตัวนี้ต้องเน้นนิดหนึ่งตัว สายสีดำคาดแดงนะครับที่ไปคอยสตาร์ทมาจากคอยสตาร์ทนะครับอันนี้ต่อเข้ากับสายไฟเมนก่อนนะครับผม เนาะ แล้วก็ส่วนสายขาวคาดแดงนะครับอันนี้เป็นสาย pulser นะครับนี่มาจาก pulser อันนี้ต่อเข้ากับกล่อง CDI โดยตรงเลยนะครับผม คือ YAMAHA RXS เขาเนี่ยจะพ่วงสายไฟจากคอยสตาร์ทเนี่ยเพื่อที่จะพ่วงเข้าไปที่สวิตช์กุญแจเพื่อ ดับเครื่องยนต์ก่อน นะครับผมก็เลยต่อตรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะดับเครื่องยนต์ไม่ได้ นะครับถัดมาดูเรือนไมล์นิดนึงนะครับ เรือนไมล์อันนี้ มันเป็นงานผลิตใหม่เนาะสายไฟเนี่ยมันจะสี คนละสีกับยามาฮ่าเขานะครับจะเป็นเขาใช้ถ้าผมรู้แล้วเนี่ยเขาจะใช้รหัสสีของทาง Honda นะครับ อันนี้ปลั๊กพวกนี้มันก็จะตายตัวนะครับต่อเข้ากับสายไฟเมนได้เลยนะครับ ทีนี้มันจะมาถึงตัวสายสีน้ำเงินของเรือนไมล์นะครับมันจะมีน้ำเงินมาเรือนน้ำสีน้ำเงินมาเส้นหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินอันนี้คือสัญญาณไฟสูงนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะไปจ้ำกับที่หลอด ที่ขั้วหลอดไฟหน้าได้เลยนะครับผมเวลาเปิดไฟสูงมันก็จะมีไฟวิ่งเข้ามานะครับผม นะครับผมส่วน นะครับขั้นต่อไปนะครับผมก็จะ ประกอบ ตรงนี้นะครับ ให้ครบ แล้วก็จะลอง ทดสอบไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกไฟหน้าดูว่ามัน ติดครบนะครับผม ครับในตอนนี้ก็ต่อนะครับ ไฟหน้าเรือนไมล์ นะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับแตร ครับครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองไฟหน้าก่อนนะครับว่า ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟเดินไมล์นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราเปิด กุญแจนะครับ พอเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟเกียร์ว่างกับ ไฟเตือน2ทีนะครับก็จะติดขึ้น นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองไฟเปิดไฟหน้าดูนะครับ นะครับเปิดไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะติดตอนนี้อยู่ในโหมดไฟต่ำนะครับผม นะครับไฟเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวลองอีกทีนะฮะ นะครับเดี๋ยวพอเปิดไฟหน้าปุ๊บนะครับไฟเรือนไมล์ก็จะติดนะครับไฟหน้าติดไฟท้ายติด นะครับผม ติดครบนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟสูงดูนะครับ เปิดไฟสูงนะครับ ไฟตัวเตือนไฟสูงที่เรือนไมล์ก็จะติดนะครับผม นะครับโอเคนะครับ ติดปกตินะครับต่อไปเดี๋ยวจะลองไฟ เบรกนะครับ ไฟเบรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง ใช้ที่ สวิตช์ที่เท้าดูนะครับผม นะครับติดปกติ นะครับผม นะครับต่อไปจะเป็นการ test ไฟเลี้ยวนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่ม test นะครับจะไฟเลี้ยวหน้าก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวหน้านะครับไฟเลี้ยวหน้า เลี้ยวหน้าซ้ายนะครับ เลี้ยวหน้าขวานะครับโอเคปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกาวไปที่ไฟเลี้ยวหลังนะครับผม RXS เนี่ยพยายามเดิน กราวไฟเลี้ยวให้มันดีๆนะครับผมถ้ากราวไม่ดีก็จะมีปัญหาตรงไฟเลี้ยวนะครับผม ต่อไปเป็นไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับผม นะครับติดนะครับก็ติดปกตินะครับไฟเลี้ยวซ้าย ครับ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแตรนะครับ แตรนี้จะใช้กราวที่สวิตช์แฮนด์นะครับผม ก็ให้ลงกราวดีนิดนึง จะคีบโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง แตร สำหรับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ผมก็จะนำจานไฟที่ซ่อมมานะครับผม ไปทดสอบติดเครื่องยนต์ดูนะครับ เพื่อที่จะดูไฟ แรงดันไฟชาร์จนะครับ ไฟหน้านะครับ ดูว่าแรงดันมันเป็นเท่าไหร่ นะครับผม
มีเป่าฟัน เป่าฟันเป่าฟัน มีเป่าฟันเป่า
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ ให้เราได้ดูแลเรื่องระบบไฟให้กับรถของท่านนะครับผม หากท่านใดมีนะครับต้องการให้ช่วยประเมินนะครับราคาก่อนที่จะซ่อมนะครับ สายไฟแล้วก็พวกอุปกรณ์จานไฟนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจ Motorcycle Classic CDI นะครับตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านท้ายนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆครับผมครับ สวัสดีครับ